สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันที่เรื่องราวของ Entertainment Complex ที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ นางสาวแพทองธารชินวัตรได้มีการให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงการประชุมร่วมของหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล ในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ค่ะ ท่านก็บอกว่าในเรื่องของร่างพระราชบัญญัตินั้นนะคะ จะต้องดูว่าทางฝั่งสภามีการพิจารณาหรือดำเนินการอย่างไร ทั้งนี้จากการพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลได้มีการพิจารณาร่วมกันค่ะ ว่าจะต้องมีการดำเนินการในเรื่องที่เร่งด่วนก่อน แต่ยืนยันนะคะว่าเรื่องร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ไม่ใช่การถอนหรือดึงกลับมา โดยระหว่างนี้สามารถรับฟังความคิดเห็นได้เรื่อยๆ สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นพรรคร่วมรัฐบาลก็เห็นว่าควรจะมีการจัดลำดับความสำคัญของเรื่อง ซึ่งที่แท้จริงก็จะได้จัดลำดับตามขั้นตอนว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไหน แต่บางเรื่องก็ไม่อาจจะทราบได้ว่าจะเกิดขึ้น เช่นเหตุแผ่นดินไหวค่ะ นายกรัฐมนตรีก็กล่าวต่อนะคะว่าระหว่างรอจะมีการรับฟังความคิดเห็น และต้องมีการชี้แจงทำความเข้าใจให้ชัดเจนมากขึ้น โดยเรื่องของ Entertainment Complex ที่ผ่านมานั้น มีภาพและถูกมองว่าเป็นคาสิโน ซึ่งไม่ใช่ความตั้งใจหลักของรัฐบาล โดยความตั้งใจเรื่องของ Entertainment Complex นั้นเนี่ยก็คือครอบครัวที่มีลูกเล็กหรือทุกๆคนก็สามารถที่จะไปได้ แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ถูกไฮไลท์เป็นประเด็นเรื่องคาสิโน กลายเป็นว่าจะต้องเป็นการรับรองให้คาสิโนทั้งประเทศถูกกฎหมายทั้งหมด ไม่ใช่และไม่ถูกต้อง ซึ่งเป้าหมายของรัฐบาลคือการมี Entertainment Complex ที่มีคาสิโนอยู่ในนั้นถูกกฎหมาย อยู่แค่ในนั้นไม่ใช่ทุกที่เพราะฉะนั้นเรื่องดังกล่าวนะคะ ต้องใช้เวลาแล้วก็ทำความเข้าใจให้ชัดเจนในรายละเอียด ในส่วนนี้รัฐบาลจะรับผิดชอบในการอธิบายและสื่อสารดังกล่าว ให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้น ว่า Entertainment Complex คืออะไร เพราะรัฐบาลไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำให้สิ่งนี้เป็นคาสิโนแต่แรก ไม่อย่างนั้นพรรคร่วมคงไม่เห็นด้วยในการแถลงเป็นนโยบายรัฐบาล ขอให้มองเป็นเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจและปากท้อง ที่จะสามารถสร้างเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศได้ค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีนะคะออกมาชี้แจงถึง Entertainment Complex ค่ะ ก็มีการเน้นย้ำนะคะว่า Entertainment Complex นี้เนี่ยไม่ใช่คาสิโนค่ะ ทำขึ้นเพื่อประโยชน์ สร้างอาชีพ แล้วก็นำเม็ดเงินเข้าประเทศ แล้วก็มีการอธิบายค่ะว่าจริงๆแล้วจะสร้าง Entertainment Complex ขึ้นมานะคะ ให้ทุกเพศทุกวัยเนี่ยสามารถเข้าไปใช้งานได้ แต่ว่าในนั้นเนี่ยก็จะมีคาสิโนที่ถูกต้องตามกฎหมายรวมอยู่ด้วย ไม่ได้จะทำให้คาสิโนทั้งประเทศเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ก็เรื่องราวจะเป็นยังไงก็คอยติดตามกันต่อไปค่ะ และเรื่องราวต่อมาค่ะ คุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่เรื่องราวของ รองนายกรัฐมนตรีนะคะมีการแถลงแนวทางรับมือนโยบายภาษีสหรัฐ มีการชี้แจงค่ะว่าเป็นวิกฤตที่แฝงโอกาสของประเทศไทย โดยทางด้านนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมหารือมาตรการรับมือกับนโยบายภาษีของสหรัฐอเมริกา ร่วมกับคณะทำงานนโยบายการค้าสหรัฐอเมริกาโดยเน้นย้ำถึงการเตรียมความพร้อมอย่างรอบด้านของรัฐบาลไทย พร้อมเปิดเผยค่ะว่าแม้การดำเนินการมาตรการภาษีของสหรัฐนะคะจะดูเป็นแรงกดดันที่เข้มข้น แต่หากพิจารณาให้ลึกซึ้ง ก็จะพบว่าเป็นโอกาสสำคัญที่ไทยจะสามารถยกระดับโครงสร้างเศรษฐกิจ และการค้าระหว่างประเทศให้ทันสมัยแข่งขันได้ และเชื่อมโยงกับห่วงโซ่อุปทานระดับโลกมากขึ้นสำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหาข้อแรกที่ไทยจะดำเนินการค่ะ ก็คือการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารและสินค้าเกษตร โดยวิเคราะห์อย่างละเอียดว่าสินค้าใดที่ไทยขาดแคลนวัตถุดิบ และสามารถนำเข้ามาเติมเต็มห่วงโซ่การผลิตได้ในลักษณะของวินวิน เช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หรือเครื่องในสัตว์นะคะ ซึ่งไทยเองเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญในส่วนของการเพิ่มมูลค่าเป็นอาหารสำเร็จรูปการนำเข้าวัตถุดิบจากประเทศที่ไทยเป็นฝ่ายได้เปรียบดุลการค้า ก็ยังสามารถลดความตึงเครียดกับสหรัฐได้อีกทางหนึ่งค่ะ ซึ่งทั้งหมดจะช่วยให้การค้าของไทยมีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมรองรับการส่งออกในรูปแบบที่สร้างมูลค่าเพิ่มสูงแนวทางที่ 2 ก็คือการทบทวนภาษีนำเข้าของสินค้าที่ปัจจุบัน โดยรัฐบาลพิจารณาว่าหากมีการผ่อนคลายเงื่อนไขบางประการ และบริหารโควต้าให้เหมาะสม จะสามารถเปิดตลาดอย่างมีนัยสำคัญโดยไม่กระทบกับภาคการผลิตในประเทศมากนัก ซึ่งการบริหารความยืดหยุ่นในส่วนนี้จะเป็นการส่งสัญญาณบวกต่อคู่ค้า โดยเฉพาะสหรัฐในแง่ของความตั้งใจในการลดอุปสรรคทางการค้า และยกระดับการเปิดเสรีทางเศรษฐกิจอย่างสมดุล แนวทางที่ 3 นะคะก็คือการปรับปรุงกลไกภายในประเทศค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการลดความซ้ำซ้อนทางกฎระเบียบ และขั้นตอนนำเข้าสินค้า โดยมุ่งแก้ไขอุปสรรคที่ไม่เกี่ยวข้องกับภาษี ที่อาจจะเป็นต้นเหตุให้สหรัฐมองว่าประเทศไทยมีพฤติกรรมกีดกันทางการค้าโดยไม่จำเป็น ซึ่งการปรับปรุงนี้นะคะก็จะทำให้ไทยดูดีในเวทีการเจรจาระหว่างประเทศ และเพิ่มประสิทธิภาพระบบภายในประเทศ ลดภาระของผู้ประกอบการ และส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการลงทุนและนวัตกรรม แนวทางที่ 4 ค่ะก็คือการหาทางรับมือกับประเด็นที่สหรัฐกังวลนะคะเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าราคาต่ำผิดปกติจากประเทศที่ 3 ซึ่งอาจใช้ไทยเป็นทางผ่านนะคะหรือว่าแหล่งเลี่ยงภาษีเพื่อเข้าสู่ตลาดสหรัฐรองนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำค่ะว่ารัฐบาลไทยจะใช้มาตรการคัดกรองสินค้านำเข้าอย่างรอบคอบตรวจสอบแหล่งกำเนิดสินค้าอย่างเข้มงวดและดำเนินมาตรการเพื่อป้องกันไม่ให้ไทยตกเป็นเป้าของการกล่าวหาว่าช่วยหลีกเลี่ยงมาตรการภาษีของประเทศที่ 3 ทั้งยังเป็นการรักษาภาพลักษณ์ของไทยในฐานะประเทศคู่ค้าที่มีธรรมาภิบาลค่ะ ต่อมานะคะเป็นส่วนของแนวทางที่ 5 ก็คือการพิจารณาปรับโครงสร้างการลงทุนโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมพลังงานและปิโตรเคมีที่ไทยเริ่มขาดแคลนวัตถุดิบและทรัพยากรเช่นก๊าซธรรมชาติซึ่งไทยค่ะอาจจะจำเป็นจะต้องนำเข้าจากสหรัฐในอนาคตทั้งนี้รัฐบาลยังเล็งเห็นโอกาสในการให้บริษัทไทยเนี่ยเข้าไปลงทุนผลิตสินค้าแปรรูปในสหรัฐโดยใช้วัตถุดิบท้องถิ่นและส่งออกจากฐานการผลิตในอเมริกาไปยังตลาดโลกถือเป็นการสร้างเครือข่ายมูลค่าเพิ่มและลดแรงเสียดทานทางการค้าในระยะยาวทางด้านรองนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำค่ะว่าการรับมือกับนโยบายภาษีของสหรัฐไม่อาจอาศัยเพียงมาตรการฉุกเฉินแต่ต้องใช้กระบวนการคิดเชิงกลยุทธ์และการเจรจาอย่างเป็นระบบรัฐบาลไทยจะดำเนินนโยบายนะคะในลักษณะของ Win-Win Solution เพื่อให้เกิดผลดีทั้งต่อไทยและสหรัฐโดยเน้นการยกระดับโครงสร้างเศรษฐกิจภายในประเทศควบคู่กับการรักษาความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างประเทศอย่างมั่นคงพร้อมกับสั่งการให้กระทรวงพาณิชย์จัดทำรายละเอียดเพื่อเตรียมเจรจากับผู้แทนการค้าสหรัฐหรือ USTR อย่างรอบด้านและทันสถานการณ์ต่อไปค่ะนั่นก็คือในส่วนของการแถลงแนวทางนะคะในการรับมือกับนโยบายภาษีของสหรัฐค่ะก็มีการออกมาพูดถึงนะคะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นวิกฤตเนี่ยแต่ก็แฝงไปด้วยโอกาสของประเทศไทยค่ะแล้วก็พร้อมที่จะหาแนวทางในการแก้ปัญหาแบบวินวินค่ะ และเรื่องราวสุดท้ายวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่เรื่องราวของการที่นายกรัฐมนตรียืนยันค่ะว่าการรับมือกับภาษีสหรัฐเนี่ยจะก้าวต่อไปอย่างรอบคอบเร็วและแม่นยำนะคะโดยยึดประโยชน์สูงสุดของคนไทยเผยค่ะการเจรจาทางการค้าระหว่างประเทศต้องอาศัยการเจรจาหลายระดับหลายเวทีและใช้เวลาในการประสานประโยชน์ร่วมกันไม่จบภายในครั้งเดียวค่ะโดยทางด้านนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมหารือมาตรการรับมือกับนโยบายภาษีของสหรัฐอเมริกา โดยมีนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ นายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม นายพรหมินทร์เลิศสุริเดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรี นางนาลินีทวีสิน ประธานผู้แทนการค้าไทย และนางสาวธีราภา ไพโรหกุล รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองค่ะนอกจากนี้นะคะที่ประชุมค่ะยังมีคณะทำงานนโยบายการค้าสหรัฐเข้าร่วมประชุม ซึ่งประกอบไปด้วยนายพันศักดิ์วิญญรัตน์ประธานที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรี นายสุภวุฒิสายเชื้อที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรี และนายวุฒิไกรลีวีรพันธ์ปลัดกระทรวงพาณิชย์ นายนฤทธิ์เทิดสถิรศักดิ์เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน นายฉันทนนท์วรรณเขจรเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร นางสาวโชติมาเอี่ยมสวัสดิกุล อธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ นางสาวใจไทย อุปการะนิติเกษตร รองอธิบดีกรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้ นางขวัญนภาผิวนิน นักวิชาการพาณิชย์เชี่ยวชาญ และนายโอมบัวเขียว คณะทำงานประธานที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีค่ะโดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็กล่าวว่าสืบเนื่องมาจากการประกาศใช้มาตรการ Reciprocal Tariff และ Liberation Day อย่างเป็นทางการของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ถือเป็นการกำหนดกติกาการค้าโลกในรูปแบบใหม่ที่อาจจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อระบบเศรษฐกิจโลก รวมถึงต่อประเทศไทยในฐานะประเทศคู่ค้าสำคัญของสหรัฐ รัฐบาลได้มีการตระหนักนะคะถึงความสำคัญของสถานการณ์ดังกล่าว และติดตามพัฒนาการอย่างใกล้ชิดตั้งแต่ 6 มกราคม 2568 ได้จัดตั้งคณะทำงานนโยบายการค้าสหรัฐอเมริกา โดยมีปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน และผู้ทรงคุณวุฒิร่วมเป็นที่ปรึกษาอาทิ ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.พันศักดิ์วิญญรัตน์และดร.สุภวุฒิสายเชื้อ โดยมีเป้าหมายเพื่อศึกษาวิเคราะห์แนวโน้มตลอดจนกำหนดแนวทางรับมือทั้งในเชิงนโยบายและเชิงปฏิบัติ ร่วมกับภาครัฐ เอกชน และภาคประชาสังคมอย่างรอบด้าน ทั้งนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีการมอบหมายให้นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะค่ะไปพูดคุยกับหลายภาคส่วนของสหรัฐอเมริกา โดยมีการประสานนัดหมายเพื่อทำการพูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งผู้แทนการค้าสหรัฐ และหน่วยงานอื่นๆของสหรัฐ เพื่อนำเอาข้อเสนอของไทยไปเจรจาต่อรอง โดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็กล่าวว่าการประชุมเนี่ยเป็นการติดตามสถานการณ์เพื่อกำหนดก้าวต่อไปอย่างรอบคอบ เพื่อประโยชน์สูงสุดของคนไทย สิ่งสำคัญก็คือการวางกลยุทธ์และมาตรการต่างๆ ที่ตั้งอยู่บนหลักการรู้เขาและรู้เรา ซึ่งที่ประชุมไม่เพียงแต่ได้รับทราบรูปแบบการตอบโต้ และแนวทางการรับมือของประเทศต่างๆ ต่อมาตรการของสหรัฐเท่านั้น แต่ยังได้เห็นถึงปฏิกิริยาและการเคลื่อนไหวภายในสหรัฐที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันค่ะว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยจะต้องยึดผลประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติเป็นสำคัญ รัฐบาลจะดำเนินการทุกอย่างอย่างรอบคอบ ไม่ประมาท เพื่อให้ประเทศไทยไม่ต้องเสียเปรียบนะคะบนเวทีเศรษฐกิจโลกค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา พิรมภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
138 ปีแห่งเกียรติภูมิ 138 ปีแห่งความมุ่งมั่นในการพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เปลี่ยนผ่านและปรับปรุงโครงสร้างกองทัพให้มีความเหมาะสมทันสมัย พร้อมกับสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาและส่งเสริมคุณภาพชีวิต ความมีเกียรติมีศักดิ์ศรีของทหารในภาพรวม ให้พร้อมที่จะยืนเคียงข้างและก้าวเดินไปพร้อมกับพี่น้องประชาชนชาวไทย ในการขับเคลื่อนประเทศให้มีความก้าวหน้าวัฒนาสถาพรสืบไป